กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังวัวรุ่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไหว้ได้ขอรับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จะมีพุทธคุณในเรื่องของการงานและโชคลาภพุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจมรุ่นนี้จะมีอายุการใช้งานประมาณสิบปีซึ่งมีความคงทนมากๆหลายท่านที่ไม่ต้องการให้ใครรู้นะคะว่าได้ใช้ทางลัดความมงคลในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภก็มักจะใช้รุ่นนี้ค่ะด้านในของกระเป๋าสตางค์ลงยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้ายันคาถายันพลังตัวเลขสิบหกตัวซึ่งพุทธคุณทั้งหมดนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาผู้ใหญ่เมตตาบุญธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรุ่นนี้เรารับประกันหนังแท้นอกเหนือจากสีรูปแบบของกระเป๋าสตางค์ที่มีความเป็นมงคลทั้งศาสตร์ญี่ปุ่นและศาสตร์ฮวงจุ้ยผสมผสานกันแล้วกระเป๋าสตางค์ของเรายังมีความเป็นมงคลของเครื่องหมาย infinity สัญลักษณ์สากลดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดพร้อมจี้ดึงดูดเงินทั้งด้านนอกด้านในสายคล้องสามารถถอดเก็บได้โลโก้ของกระเป๋าสตางค์ออกแบบเป็นพิเศษสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งสามเหลี่ยมที่ซินแสหลายท่านแนะนำถ้านำสัญลักษณ์นี้สัญลักษณ์ดวงตาราเครื่องรางดึงดูดเงินสากลมาพกพาไว้ในกระเป๋าสตางค์เป็นสัญลักษณ์ที่จะมองหาโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานและโชคลาภมาให้กับผู้ที่พกพากระเป๋าสตางค์ซึ่งเราได้นำสัญลักษณ์นี้มาเป็นโลโก้ของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทุกใบหางซิปเพิ่มความเป็นมงคลด้วยยันพลังตัวเลขชุดกุเลขมหามงคลแห่งโชคลาภพร้อมสัญลักษณ์เครื่องรางดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดช่องใส่บัตรด้านละแปดช่องเลขแปดเป็นเลขแห่งการเงินเป็นเลขแห่ง infinity กระเป๋าสตางค์ทุกใบผ่านพิธีปลุกเสกลูกค้าทุกท่านหลังจากที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปแล้วจะได้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินและหลังจากที่ลูกค้าใช้กระเป๋าสตางค์ไปได้นานๆเราจะขออนุญาตให้ลูกค้าใช้เคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภซึ่งเคล็ดลับนี้บางครั้งบางทีลูกค้าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของฐานดวงบางทีบางจังหวะอาจจะเป็นช่วงที่ดวงไม่ดีฐานดวงมีปัญหาเราก็จะมีเคล็ดลับของศาสตร์ญี่ปุ่นเป็นตัวเสริมซึ่งเคล็ดลับนี้ลูกค้านับพันของเราใช้แล้วปรากฏว่ามีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภเข้ามาบูชากระเป๋าสตางค์ใบนี้ได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทรุ่นนี้เรารับประกันหนังแท้ฟรีค่าจัดส่งไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางสนใจบูชาด้วยวิธีการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางแจ้งได้นะคะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศค่ะขอบคุณมากค่ะ